นี่เป็นของแม่ เลียพาดบับคอกกี้นะครับ ไซส์ประมาณ12นิ้วไข่ครั้งแรกในชีวิตนะ ไม่รู้ว่าไข่จะ ผิดรูปไหมนะ แล้วก็กี่ฟองเนี่ยมาดูกันน่าจะไม่เยอะมากเพราะว่าเป็นไข่แรกนะครับไม่เคยไข่มาก่อน วันนี้ขุดตั้งแต่ ทุ่มหนึ่งนะครับ5 ทุ่มยังไม่ไข่เลยนะครับ ใส่มาไข่ตอน ดึกๆนะ ฟองเล็กนะครับ เล็กจิ๋วเลย ต้องอัดอาหารอัดอะไรหน่อยนะครับ ในหลุมหน้าๆก็ดีขึ้นนะพวกนี้มันไข่ครั้งแรกก็จะ บางตัวก็สมบูรณ์นะบางตัวก็จะเล็กๆหน่อย ที่บางตัวอาจจะไข่ติด หรืออาจจะไข่ผิดรูปนะครับ แต่บางตัวก็สมบูรณ์เลยนะครั้งแรก จะมี6ฟองมั้งเนี่ย ดินแข็งนะครับ เอา ไข่ค่อนข้างเล็กนะผมว่าไข่เล็ก เล็กเลยแหละเล็กจิ๋วเลย ไม่น่าได้ฝากเป็นตัว เนี่ยมันไข่แค่เนี้ย นะครับไข่มันแค่นี้ ผมไม่รู้เหมือนกันไข่แค่ไข่ไซส์นี้มันฟักไหมหรือว่ามันมีเชื้อหรือเปล่า ไข่มันเล็กนะผมว่าไข่มันเล็ก ดินแข็งมากดินข้างล่างแข็งแข็งแข็งเลย จริงๆเขาจะเก็บ เขาจะไม่ <coughs> ให้ไม่ไข่แล้ว เขาจะไม่ขุดกันนะเขาจะ รอให้มันไข่แล้วเขาก็ช้อนออกจากตูดเลยหรือว่า พอมันไข่ลงหลุมเขาก็เก็บมาจากหลุมเลยนะแต่อันนี้พอดี ผมดู5-6 ทุ่ม5 ทุ่มเนี้ยมันยังไม่ไข่นะยังขุดอยู่เลยนะขุดตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนะ5 ทุ่มมันยังไม่ไข่เลยผมก็เลยโอเคเช้านี้มาเก็บแล้วกัน มันก็จะลำบากหน่อยนะมันก็ต้องมาขุดดิน ถ้าเป็นทรายมันก็จะง่ายนะทรายก็ขุด ก็เจอเลยแล้วก็หยิบออกมาเลยอันนี้มันแน่นนะดินมันแน่นมาก อันนี้ มันยังไม่เกิน ผมคิดว่าน่าจะประมาณ12 ชั่วโมงนะไข่เขาบางคนก็ว่า24 ชั่วโมงบางคนก็ว่า6 ชั่วโมง นับว่าไข่ ห้ามขยับ อะไรเงี้ยหลังจากผ่านไปกี่ชั่วโมงเลย บางคนก็ว่า6 ชั่วโมงนะบางคนก็ว่า24บางคนว่ามีคนนึงบอก72นะผมก็ไม่ทราบเหมือนว่าเท่าไหร่แต่ว่าผม ก็ไม่อยากให้มันเกิน12 ชั่วโมงนะ คือไข่ถ้ามันเกินนี้เขาห้ามพลิกนะเพราะไข่แดงมันจะเซ็ตตัวแล้ว เดี๋ยวนี้ไข่ล็อตแรกน่าจะ7 ฟองแบบเล็กๆล็อตหน้าน่าจะดีขึ้นหลุมหน้าน่าจะดีขึ้นหลุมนี้หลุมแรกของชีวิต เล็กจิ๋วเลยนะไข่ ประมาณนี้ครับหมดแล้ว 7ฟองถ้วนครับ ไซส์ประมาณ ไซส์จิ๋วๆนะไซส์ผมว่าไซส์มันเล็กไข่มันเล็กแล้วไข่เล็กแล้วเล็กไปนะ ดูดิ นี่ครับผม